สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ อ่าตอนเช้าเราได้ไปถอย ทุเรียนมาจากร้านคอนเน่หิวทุเรียนเหรอ
เออ
โคนะจ๊ะใช่ร้านโคไหม
ไม่อะร้านร้านร้านผลไม้แถวบ้านชื่ออะไรแล้ว
อ่า โอเค
เดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ดู
ได้ได้มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวการผ่าทุเรียนออสเตรเลียนะจ๊ะอันนี้ทุเรียนนำเข้าจาก ไหนไม่รู้
เวียดนาม
เป็นนำเหรอนี่เป็นทุเรียนช่องอ่าแช่ช่องฟิตมานะจ๊ะ สงสัยไอ้คอนเน่อยากกินทุเรียนมากเลยนะเนี่ย ไอ้คอนเน่ถอยออกไปก่อนแล้วเขาจะผ่าทุเรียนไม่ต้องอยากกินด้วยหรอก ไม่ใช่ของหมา
ลูกนี้ยี่สิบห้าดอลนะคะ ประมาณหกร้อยบาท
โอเคเดี๋ยวนะเราจะกรีด กรีดก่อนนะจ๊ะกรีดร้อนก่อนอื้อหือร้อนนี้ใหญ่มากเลยแม่
ไหนดูสิ
อื้อหือร้อนใหญ่มากเลยเดี๋ยวกันนี่ให้ผ่าทุเรียนกันวันนี้ ตอนเช้าเราได้ไปถอย ทุเรียนมาจาก นี่ เราแม่เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
นี่แม่มาดู อือหื
โอ้โห
อ ร้อนใหญ่มาก เฮ้ยคอนเน่เดี๋ยวฉันไม่ได้กินนี่
คุณพรคุณพร
แม่ดูร้อน
โอ้โห
น่ากินนะเนี่ยน่ากินนะเนี่ย คือเราผ่าแค่แค่แค่ รอนเดียวนะที่เหลือแล้วก็แบบ แหกออกมาได้เลยเพราะว่าทุเรียนสุกแล้วนี่
เหลืองอลามดีมากคนนี้
เหลืองอร่ามมากเลยคอนเน่ไม่ใช่ของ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 แกเฮ้ยไม่ใช่ของแกของฉัน
เนาะเนาะเนาะ
กินขนาดนี้แกยังทนไหวเหรอคอนเน่เฮ้ยคอนเน่
ไม่ว่ายี่ห้าดอลไม่คุ้มนะมันได้รอนน้อยอะ
เนี่ย
น้อยปะ
เสร็จแล้ว
แค่นี้อะยี่ห้าดอล
นี่ยี่ห้าดอล
เออ ชิมดิ
ทำทุเรียนทำเอ่ออะไรนะ ข้าวเหนียวทุเรียนดีไหมแม่แต่ว่ากินใช้ได้เลยนะแม่
มันเละมากไหม หวานปะ หวานใช่ปะ
หวานที่กินแรงมาก เดี๋ยวก่อนนะไอ้คนนี้มันจะแย่งไอ้คนนี้มันอยากกินด้วยเอาป้อนหมาได้ไหมแม่
อืม ให้พอได้ชิมดิ
อันนี้แกจะชิมป่ะเดี๋ยวเอาชิ้นเล็กๆนะเดี๋ยวแกไม่กินอีก อ่ะคราวนี้อ่ะ กินป่ะ เฮ้ยเฮ้ย
คนนี้กินจริงอะ เฮ้ยคนนี้กินอะ
เฮ้ยหมากินทุเรียน
คนนี้กินของแพงไม่ได้นะลูก
ไอ้กินแค่นี้แหละของแพงฉันโอเคเดี๋ยวเราไปรับประทานทุเรียนกันก่อนนะจ๊ะหนึ่งลูกยี่สิบห้าดอลลาร์แค่นี้เอง
เย้
กินชอบกันเราเองนะจ๊ะ แต่ว่าได้ feel ในการแกะนะครับคิดถึงเหมือนกันเราก็เลยมานั่งผ่าทุเรียนกันแต่ว่าผ่าได้แค่รอนเดียวที่เหลือเราฉีกฉีกฉีกออกหมดเลยเพราะทุเรียนแช่ฟิตมาสุกแล้วเลยได้ประมาณนี้นะครับไปละ
เออว่ามันสุกกันเนาะ เนี่ยโอ้
เดี๋ยว
คนนี้
อะไรอยากกินทุเรียนเหรออร่อยดิอร่อยเหรอทุเรียนอ่ะ
โอ้โหคนนี้กินของแพงนะลูกนะ
เดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อนเดี๋ยวพ่อเอาเม็ดออกก่อนให้ เดี๋ยวก่อนนะพ่อพ่อเอาเม็ดออกก่อนนะ
คนนี้ แกจะกินของแพงไม่ได้นะ
เดี๋ยวพ่อเม็ดออกให้ก่อน
นี่ดูแลดีกว่าเมียอีกนะเนี่ยเอาเม็ดเอาให้ด้วยเนี่ย โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้ทำไม
กินกินแล้วก็ไปจุ๊บปากพ่อ
ไอ้แกฮะ
โอ้โห
โหคำ